<laughs> ป๊าป๊าคะ มัมมี่คะเรียกดิอลิส ป๊าป๊าคะมัมมี่คะ ป๊าป๊าจ๋า มัมมี่จ๋า คุยกับอลิสหน่อยเร็ว จ๊ะเอ๋ ไปไหนลูกอลิสจะไปไหนคะ ปิงนางเนยปิงนางเนยปิงนางเนยนาย ปิงนางเนยปิงนางเนย ตกนะ ตกนะคะอลิสเดี๋ยวตกนะลูกนะ ตาหวานปิงปิง ลูกสาวใครทำไมถูกใจจริงจริงจริงส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊ง โอ้ยน้ำลายหยด <laughs> น้ำลายหยดลูก น้ำลายหยดเช็ดหน่อย เช็ดหน่อยเช็ดน้ำลายหน่อยน้ำลายน้ำจิ้มไหลแล้ว น้ำจิ้มไหลแล้ว จ้าจ้าจ้า จ้าจ๋า จ้าจ๋า จ้าจ๋ามามี